ซิกวาดยังไงกวาดเป็นไหม
จะเป็น
โอ้ยมาบ้านสวนก็ตอนกลางคืนมดแมงเยอะ ต้องช่วยกันกวาด ไปกวาดไป กวาดให้หมด กวาดออกไปข้างนอกเลยลูก มันอยู่ในป่าในโคก ตอนกลางคืนก็ แมงเต
ทีนี้แหละตัวเอง
็ม แมงเต็ม มาทีไรก็มาวานนี่ย่าก็กวาดแล้วนะวันนี้
มันจะจัง ตาตาตาหน่อย
เอากวาดต่อกวาดต่อกวาดต่อไปเลยนี่กวาดต่อออกอีกนี่ออกไปข้างนอกนี่
ตัวใหญ่
อย่าไปจับนะอย่าไปจับนะมดแมง
มันคือตัวใหญ่ ตาตาเอา
เอา ตัวอะไรบ้างมันมีเยอะแยะไปอ๋อแมงไอ้นี่เขาเรียกแมงอะไรนั่น นี่นี่นี่ตัวสีเขียวนี่แมงอะไรเอ้านี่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  นี่นี่นี่เอากวาดไปเลย แม่มันเก่งนะเฮ้ย
ตาต้องตาดาไว้ไว้
เสร็จแล้วเหรอ
ตาตาเจ๊
เสร็จแล้ว
น้องตาหน่อย
เสร็จแล้วเอาไม้กวาดไว้ เวลาไปโรงเรียนคุณครูก็ให้ทำใช่ไหม แล้วอันนี้นอนนอนอยู่เหล่าฝีมือใครครับ ฝีมือใครอันนอนนอนอยู่นี่ ฮะ
ที่ดู
ฝีมือเธอใช่ไหม
จ้ะ
นั่นมาเก็บขึ้นเถอะลูก
อะไร
เก็บรองเท้าตั้งทั่ว ลองเก็บดิเก็บได้ไหม
เก็ก็นี่ดิ
ลิ่นจ่อย